โอ้โหกูกินดีอยู่ดีนี่มีบ้านนะมีรถขับอุ้ยสบาย
อ้าวก็มันมันก็ชีวิตผมอ่ะอะ
ไอ้พวกที่จะไล่ล่าไล่ล่าชื่อกูที่จะถอดถอนไอ้พวกที่อยู่นิวซีแลนด์ เขาน่ะไม่มีใครเขาอยากจะยุ่งวุ่นวายกับมึงมากหรอกแต่ว่าที่เขาอยู่มากเพราะว่ามึง show off มาก
ไม่อยากยุ่งวุ่นวายแต่ล่ารายชื่อเนี่ยนะ อ้าวแสดงว่าพี่มีปัญหาอิจฉาหรือยังไง
โอ้กูไม่อิจฉาหรอกอยู่กันนี่นะกูแบบว่า
อ้าวไม่อิจฉาแล้วพี่มาดิ้นร้อนร้อนรนทำไม
ไม่น่าจะเอาพวกคนเร็วๆน่ะมาอยู่นี่เลย
เอาไปไปไปมันมันไร้สาระแล้ว คือคือ
พี่ฟังนะผมอยู่นอก
มันคุยไปก็แค่นั้นนะครับ
ผมอยู่เมืองนอกผมได้เปรียบผมจะวิจารณ์กษัตริย์จะทำอะไรก็ได้เต็มที่
อืม
มันเป็นสิทธิ์ของผมเต็มที่ถ้าพี่
ซิสมองนี่สมองมึงไม่รู้ทำได้ยังไง
ไม่ครับไม่ครับผมใช้ความคิดสากลฝรั่งครับผมไม่เอาความเป็นไทยมาทำให้แบบนี้หรอก
นี่มึงคนเดียวอยู่นี่นะสมองมึงเท่านี้คนที่เขาต่อต้านสมองมึงกำลังจะมากันนี่นะกำลังจะมาเพราะว่าเขาลิงหากันแล้วกำลังจะมาดูสมองมึงซิว่ามึงคิดน่ะ
ถ้าพี่คิดว่าพี่ดีถ้าพี่คิดว่า
อิสรภาพความคิดมึงอ่ะมัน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 เกินเหตุที่คนเขาไม่คิดกัน
ก็ใช่ไงผมใช้อิสระความคิดอ้าวพี่รู้ได้ไงเขาไม่คิด
พี่พี่ลองคิดดูอ่าทางทางนิวซีแลนด์เขาให้พาสปอร์ตนะ
มีแต่กลุ่มเสือแดงแหละคิดอย่างนั้น
เอ้า
ทักษิณคิดอย่างนั้น
อ้าวอ้าว
แล้ว มึงไปถึงเวทีน่ะ
แมว แมวไอ้แมวกับไอ้ปูนี่ผมก็ไม่ได้ชอบเขานะเพราะผมไม่ได้เป็นอยู่ในฝ่ายแดงการเมืองนะผมอยู่ในอยู่ในฝ่ายที่ ประชาธิปไตยนะถ้าคุณเอาแมวมาอ้างก็อ้างเถอะว่าผมก็ด่าแมวอยู่เหมือนกัน
ประชาธิปไตยมึงไม่ต้องไปไปด่าในหลวงมึงไม่ต้องไปด่าพวก
ไหนไหนผมผมด่าในหลวงยังไงไหนไหนด่าแบบไหน
วงเจ้าหรอก เออมึงไม่ต้องไปเปรียบเปยหรอกว่ามีมงมีหมาหรือ
ไหนด่าไงด่าไง
เอาพอละพอละ
มีอะไร คนคนที่จบป สี่ เท่านั้นแหละโง่เขายังเขายังรู้เลย
เอ้าก็ใช่ไงก็